สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ วันนี้ วันนี้เอาที่เราจดกันดีกว่าเนาะ เอาเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ อืม ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมะของพระพุทธองค์นะคะ ในพระไตรปิฎกนั่นแหละค่ะ อ่า ท่านกล่าวว่าบุคคลผู้มีสุขไม่ต้องตั้งใจว่าจิตของเราจงเป็นสมาธิ การที่บุคคลผู้มีสุขมีจิตเป็นสมาธินั้นเป็นธรรมดา บุคคลผู้มีจิตเป็นสมาธิไม่ต้องตั้งใจว่า ขอจงรู้เห็นตามความเป็นจริง การที่บุคคลผู้มีจิตเป็นสมาธิรู้เห็นตามความเป็นจริงนี้เป็นธรรมดา บุคคลผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงนี้ไม่ต้องตั้งใจว่า ขอเราจงเบื่อหน่ายคลายกำหนัด การที่บุคคลผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนี้เป็นธรรมดา อันนี้จากกรณียเมตตาสูตรนะคะ อังคุตตรนิกาย ก็คือ นี้ของ ที่จดมานี่นะ อ่า ของครูบาอาจารย์นะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะ ไว้เราเอามาคุยกัน ไว้สะกิดเตือนใจเล็กๆน้อยๆด้วยกันวันนี้ ขออนุญาตนะ อ่า คุยกับคุณอลิสแล้วกัน อนิเมะของเรา อนิเมะอลิส อลิส แล้วก็ขอโทษนะคะ ขอขยับนิดนึง อนิเมะอลิส แล้วก็ค่อยตามด้วย Conscious Spirit แล้วก็ Angel Answer นะคะ โอเค เริ่มกันเลย เขาเรียงตัวกันดีเปล่านะ ไม่ดีแล้วล่ะ อ่ะ อย่าพึ่งสิคะ <laughs> เอ้ย มัน มันหนานิดนึง ขอประทานอภัยนะคะ คือจะออกมาให้ได้ใช่ไหมคะ เอา เอา ออกมาให้ได้ค่ะ ออกมาให้ได้นะคะ ออกมาก็ออกมาค่ะ โอเค ได้แล้ว เกือบครบแล้ว เกือบครบแล้ว โอ้โห <laughs> ขออภัยจริงๆ ขออภัย ขออนุญาตครูบาอาจารย์ และผู้ที่เข้ามา ชมทุกๆท่าน ขอเปิดจิตเปิดใจให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตนะคะเพิ่ง ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายค่ะ เอาละ เรามาคุยกันเลย ใต้สำรับคืออะไร ใต้สำรับคืออะไร Seven of Pentacles วันนี้นั่งอยู่ในห้องพระก็ได้หัวข้อว่า อยากจะถามพี่ไพ่ว่า ครูบาอาจารย์ท่านให้เรามาทำอะไรกันหนอ ครูบาอาจารย์ท่านให้เรา มาทำอะไรคะ The Star กิ้ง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 กดกดกด เราเริ่มต้นด้วยการรู้ธรรมเมื่อสักครู่นี้ The Star ครูบาอาจารย์ก็ท่าน ท่านส่งพวกเรามาให้เรา สว่างสดใสในแบบของเรา อ่า จะเป็นเรื่องทางโลก จะเป็นเรื่องทางธรรม เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ งดงาม บริสุทธิ์สดใส นำพาเพื่อนๆ แล้วก็เดินทางไปกับเพื่อนๆ มีเดอะมูนมาด้วย ท่านบอกว่า วันนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีอารมณ์อะไร สุข ทุกข์ เศร้า กังวลใจ ดีใจ เสียใจ เราคือผู้ที่ กำหนด ชีวิตตัวเราเอง วางมันให้ได้ วางมันให้เร็ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต วางมันแล้วเดินต่อไป วันนี้ ขึ้นไม่หลง ลงไม่ท้อ ชีวิตเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ ชีวิตเราก็คือชีวิตเรา ชีวิตเรามันสดใสสวยงามด้วยตัวเรามีจิตใจที่สะอาดผ่องใสบริสุทธิ์อยู่แล้ว จะกลัวอะไรคะ เพราะว่าเมื่อเราทำตัวเราดี Nine Pentacle ก็มาค่ะ กิ้ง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 เห็นไหมคะ เรา น้อมรับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย อะไรก็พร้อมพรั่ง มาทุกสิ่งทุกอย่าง การงานการเงิน สิ่งที่สิ่งที่คุณปรารถนา คุณไม่ต้องกังวลว่า อ่า คุณจะลำบาก คุณจะ สับสน วาง วางไหม กลัว กลัวแบบ กลัวท่านจะ ตกไหมคะ อันนี้ตกไปข้างนอกไหมอะ ไม่แน่ใจ ไม่น่าเนาะ คือไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า Nine Pentacle เนี่ยคือความมั่งคั่งมั่นคงอะค่ะ คุณทำงาน มีเงินเงินเก็บ มีความพร้อมทุกด้านน่ะ เพราะฉะนั้น ระหว่างทางจะเจออะไร เรื่องราวอะไรมาเนี่ย อย่าง มันให้เราเรียนรู้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะ ลงทุนอะไรมารอผลตอบแทนหรือ รับผลตอบแทนเนาะ เราเรียกว่า รอให้เป็นเย็นให้พอ ยังไงซะก็สำเร็จ นี่ข้างใต้มี Eight of Cups ด้วย ก็คือคุณเป็นคนดีค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ นี่มี เห็นไหมคุณนี่ The Hermit คือพลังงานหลายๆอย่างเนี่ย มี Six of Cups มาด้วยนะ เห็นไหม ให้ ให้ฉลองกัน แล้วก็ Seven of Cups เนี่ย มันอาจจะแบบมีความสงบสุข มีการมาเยือน อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างในชีวิตระหว่างที่เราเดินทางไป ไม่ว่าการเดินทางนั้นจะมีความรู้สึกหลากหลายมากมาย กังวลสับสนแค่ไหน ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องลังเลสงสัย เพราะว่า คุณมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณรู้ว่าจะจัดการกับจิตใจคุณอย่างไร คุณ คุณดำเนินชีวิตด้วย อ่า คุณงามความดี เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เราแต่งแต้มชีวิตตัวเราเองอะ หลายสิ่งหลายอย่างมัน มันบอกเราว่าเราจะต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ถ้าเราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเนี่ย อ่า การใช้ชีวิตของเราอะ ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงขนาดไหนหรือไม่มีชื่อเสียง เราก็ไม่ต้องพกความกังวลใจ เพราะว่าชีวิตมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง อยากจะบอกว่าเราอะได้รับพรอันประเสริฐ มีความสุข มีโอกาสที่จะฟื้นฟูเยียวยา มีความหวัง มีแสงสว่างว่า นั่นคือมันทำชีวิตให้สดใสได้ด้วยตัวเราเองอะเดี๋ยวนะ ดู ดูไพ่ประกอบ อีก จิ้ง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  นี่ดิอันนี้ อันนี้ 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 อ่า Conscious Spirit กี่ใบดี อธิษฐานกันนะ ระหว่างนี้เราอธิษฐานกันดู ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรเราคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรเรา โอ้ Sun Goddess โอ้ย I celebrate each sunrise and recognize the healing energies of the sun. ว้าว The Moon ก็มา The Sun ก็มา คือ แสงสว่างในชีวิตเรา บาง บางครั้งบางคราวก็มาจากเบื้องบนได้ ขอให้คุณเฉลิมฉลองแสงสว่างครั้งใหม่ในชีวิตเนาะ แล้วก็คุณอีกทางหนึ่งเนี่ย คุณสามารถเยียวยาได้จากแสงพระอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์สามารถเยียวยาจิตใจเราได้เหมือนกัน Celebrate each sunrise healing energy by the sun ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปมองแสงนะ อาจจะแบบริบหรี่ริบหรี่สีเหลืองทองจับขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือทำให้จิตใจเราสงบได้อีกหนึ่งทาง อีกใบหนึ่งตึ้ง ว้าว สกาจักร I feel comfortable in my own body and am sensitive to other people's feeling. โอเค ก็คือ ก็ต้องดูแลจักระเราให้ดีค่ะ แล้วก็การรู้สึกสบายใจภายในตัวเราเองเวลาเรา อ่า กรรมฐาน ทำสมาธิวิปัสสนา เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ แม้ว่าคุณจะอ่อนไหวกับความรู้สึกของผู้คนข้างนอก แต่คุณก็ยัง คือ ทราบอะค่ะ คือ มีความสุขกับ การอยู่กับตัวเอง กับการปฏิบัติ กับ อ่า สวดมนต์ภาวนาสมาธิ การทำความดีใดๆก็ตามค่ะ นะ ดึงจักระไปถึง จุดหนึ่ง เวลานั่งสมาธินะ ดึงไปตรงกลาง ก็จะนิ่งดูรู้ปล่อย พอทำจนนิ่งแล้วดำดิ่งลงไป ก็จะเหมือนว่าเราอยู่ใน เป็นลูกหินที่นิ่งๆอยู่ในใต้น้ำ ไม่คิดอะไร ไม่กังวลสับสนอะไร อยู่นิ่งๆ แล้วก็จะเกิดปัญญามา คุณไม่ต้องกังวล คุณอยากทำอะไร คุณทำในสิ่งที่รักที่ปรารถนา มั่นคงมั่นคงสำเร็จสมหวังจะมาเมื่อเรามีทานศีลภาวนา รู้จักทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส เหมือนที่เราเคยคุยกันนะคะ จริงจริงจริง เอาออกมาอีกแล้ว Look for a sign ดูสัญญาณ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง Don't stop อย่าหยุด ยังไงเนี่ย หืม อย่าหยุด อย่าหยุดอะไร ปิ๊ง No need to worry ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณคุณ ไม่ต้องกังวลอะไร สิ่งที่เราจะทำ สิ่งที่เราอยากทำ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ความสุข ความทุกข์ กังวลใจ คับข้องใจ เหนื่อยใจ เบื่อหน่าย ใครกำหนัด ใดๆก็ตาม ไม่ต้องกังวลค่ะ มองหาสัญญาณให้ดี แล้วก็ทำสมาธิ ทานศีลภาวนา มีสติระลึกรู้ต่อไปค่ะ สิ่งต่างๆมันจะดึงดูดมาเอง It's up to you เห็นไหมคะ อย่างที่บอกเลย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยค่ะ คุณ manifest ได้ คุณอธิษฐานได้ค่ะ แล้วเขาจะมาปรากฏกับคุณเอง สิ่งที่คุณอยากได้อธิษฐานเลย วันนี้อธิษฐานไป อย่างน้อยหนึ่งข้อ แล้วโฟกัสมัน เขียนมันลงไปค่ะ สิ่งที่คุณอยากได้ ณ ตอนนี้ เวลานี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับตัวคุณจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลย เอาจริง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  เอาไหนดีอะ ใต้สำรับเลยดีไหมคะ อธิษฐาน เพียง บอกพวกเราด้วย ว่าพวกเราต้องยังไงต่อ ว้าว อ่อนหวาน อีกไหม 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 ปิ๊ง สดชื่นแจ่มใส โอเค โอเคค่ะ พลังงานคุณตอนนี้นะ อ่อนหวาน เธอสัมผัสคุณค่าของทุกสิ่งด้วยหัวใจที่ไร้เดียงสาและปัญญาที่บริสุทธิ์ เธอไปเหนือเงาแห่งความเศร้าและความก้าวร้าวรุนแรง เธอนำแสงอันอบอุ่นแห่งความสุขมาสู่ทุกคนที่พบเจอ วันนี้ฉันจะมองหาความดีงามของทุกคนมาเก็บไว้ในหัวใจ ฉันแบ่งปันความหวานชื่นจากภายในให้กับทุกคนผ่านคำพูดที่นิ่มนวลและการกระทำที่อ่อนโยน สดชื่นแจ่มใส เธอคว้าจับความเบาสบายของชีวิตและแบ่งปันความร่าเริงสดใสให้กับผู้อื่นเสมอ เธอมองโลกด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ราวกับเด็กที่เห็นทุกสิ่งเป็นเช่นเกมที่สนุกสนาน บอกตัวเองค่ะ วันนี้ฉันจะรักษารอยยิ้มไว้เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งนั้นน่าอัศจรรย์ อุปสรรคคือบททดสอบความสามารถ และความทุกข์เป็นสิ่งที่ฉันต้องไม่รับเข้ามา อีกครั้งนะคะ วันนี้ฉันจะรักษารอยยิ้มไว้เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งนั้นน่าอัศจรรย์ อุปสรรคแค่บททดสอบค่ะคุณ บททดสอบความสามารถ และเมื่อใครเจอความทุกข์ มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่ต้องรับเข้ามา ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ จะเจอเวลาไหน ตอนเช้า กลางวัน เย็น หรืออะไรก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สดชื่นแจ่มใส สุขภาพกายใจแข็งแรง มั่นคง มั่งคั่ง ปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคน ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กำลังใจไม่ว่าช่องทางใดก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาพบมาเจอกัน เรามีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน ขอให้ความรักความปรารถนาดีนี้ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่าน เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ